สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ทักทาย FC ทุกๆท่านนะครับ ก่อนนอนของค่ำคืนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับแมงกาบี้ก็ได้เดินทางกลับนะครับ มาถึงที่พักนะครับรีสอร์ทประจำนะครับ ที่ บ้านเรือนรีสอร์ทเนาะนะครับ อยู่อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับโอ้ มาถึงก็ดึกแล้วทุกคน นะครับตี 1เนาะนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ ง่วงนอนแล้ว แต่ว่าผมอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่าน ครับ ตอนนี้นะครับแมงกะบี้ครับก็ กำลังจะนอนเนาะนะครับ แต่ คลิปนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณพระเอกขี่ม้าขาวนะครับ นั่นก็คือพี่ชัยนะครับผม แมงกะบี้ก็ขอขอบคุณพี่ชัยมากๆเลยนะครับ เป็นคนมีน้ำใจมากๆเลยที่ ไปรับแมงกะบี้นะครับ จากอำเภอปากช่องนะครับ ที่จังหวัด นครราชสีมาโคราชนะครับ ขอบคุณพี่ชัยมากๆนะครับ ที่ช่วยเหลือแมงกะบี้นะครับ ก็ พี่ชัยเนี่ยนะครับ ก็ได้ทักเข้ามาในไลฟ์สดตั้งแต่ผม ออกจากบุรีรัมย์มานะครับ จนผมเข้ามาถึงโคราชแล้วเนาะก็เลยได้ติดต่อกันนะครับพี่ชัยบอกว่าจะเอารถตู้ทึบนะครับ มา ส่งแมงกะบี้ก็คือเอาโซนิกเนี่ยนะครับ ใส่รถท้ายรถนะครับ ตอนแรกเลยเนี่ยก็นัดกันไปเจอที่ปตท.แก่งคอย แต่ว่าผมจับ GPS แล้วโอ้โหไกลมาก รถก็ติดนะครับ แถวโคราชรถติดนะครับ ถนนมิตรภาพรถก็ติดนะครับลำตะคองรถก็ติดนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจตอนนั้นผมก็ล้าแล้วนะครับ ผมก็เลยไปจอดตรงเซเว่นนะครับ สาขาน่าจะเป็น แถวปากช่องอ่ะนะครับ การเคหะหรืออะไรยังไงนี่แหละ ผมจำสาขาไม่ได้ประมาณนี้แหละครับทุกคน ก็เลยจอดรถรออยู่ที่หน้าเซเว่นแล้วก็ให้พี่ชัยเนี่ยมาหาผมที่นี่ เพราะว่า ผมเองก็จะได้พักนะครับ ตอนนั้นที่ คุยกับพี่ชัยเนี่ย พี่ชัยจับ GPS แล้วประมาณ 40 กิโลกว่าจะมาถึงผมนะครับ แต่ก็ไม่นานครับ เพราะผมก็ได้ไปซื้อของในเซเว่นมานั่งกินมีมาม่ายำมาม่า นะครับ แล้วก็ไปซื้อสาหร่ายมานั่งกิน เพราะว่าตอนเย็นผมยังไม่ได้กินอะไรเนาะทุกท่าน จากนั้นพี่ชัยมารับก็ ช่วยกันยกรถโซนิกนะครับ ใส่หลังรถนะครับ แล้วก็ได้นะครับ เดินทางนะครับมา ถึงณตรงนี้นะครับทุกท่าน ต้องบอกเลยว่าถ้าผมไม่ได้พี่ชัยนะป่านนี้ยังไม่ถึงหรอกครับ นะฮะเพราะว่าที่ไม่ถึงเนี่ย เพราะว่ารถมันติดด้วย แล้วก็ มันไกลด้วยครับมันไกลมากๆเลย ถ้าสมมุติว่าพี่ชัยไม่ได้มารับผมเนี่ยผมอาจจะได้พัก ที่รีสอร์ท นะครับยังมาไม่ถึงหรอกพรุ่งนี้ยังต้องเดินทางอีก1วัน นะครับแต่คราวนี้ นะครับ ต้องบอกว่าพี่ชัยมีคนน้ำใจมากเลยนะครับ ก็ช่วยแมงกะบี้ในครั้งนี้แล้วก็ พี่ชัยเองเนี่ยไม่ใช่ว่าจะช่วยแค่ครั้งนี้นะครับ ถ้าแมงกะบี้ไปถ่ายน้องต้นข้าว ต่างจังหวัดที่มันไกล พี่ชัยพร้อมที่จะพาแมงกะบี้ไป ถ่ายน้องต้นข้าวโดยที่ ไม่เรียกร้องแมงกะบี้เลยนะครับผมต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณพี่ชายสุดหล่อแล้วก็น้ำใจหล่อจริงนะครับพระเอกขี่ม้าขาวของเราในวันนี้นะขออภัยครับพูดลิ้นรัวเพราะว่ามันง่วงนะครับ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ FC เนาะ นะครับ ก็พี่ชัยเนี่ยผมก็ถามว่าพี่ชัย มาส่งแมงกะบี้เสร็จเนี่ย จะ กลับไปที่ไหน นะครับพี่ชัยก็บอกกลับกรุงเทพนะครับโอเคพี่ชัยกลับไปที่กรุงเทพเนาะ ก็ทริป นะครับในการตามน้องต้นข้าวนะครับไป ออกงานที่บุรีรัมย์ก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแต่ก็อย่างที่ว่าแหละครับระยะทางมันไกล จนทำให้เมื่อคืนเนี่ยนะครับแมงกะบี้เนี่ย ไปทันช่วงสุดท้ายจริงๆก็คือช่วงที่น้องร้องเพลงเสร็จแล้ว FC รอต่อแถวถ่ายรูปกันผมได้ทันช่วงสุดท้ายจริงๆนะครับผม ยังดีครับยังทันยังดีกว่าไปแล้วน้องกลับไปแล้วเนาะนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อคืนยังดีนะครับ แต่ว่า วันนี้ งานที่อำเภอพนมทวนเนี่ย ผมไปไม่ถึงจริงๆนะครับเพราะว่าระยะทางมันไกลมาก นะครับ จริงๆพี่ชัยเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆจะมารับผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าพอดีรถ ก็เอาไปซ่อมนะครับเอาไปซ่อมเครื่อง เพิ่งเสร็จเมื่อช่วง บ่ายหรือช่วงไหนไม่รู้นะครับ ก็วันนี้พี่ชัยก็เลย อาสาที่จะมาส่งแมงกะบี้นะครับก็แล้วก็ได้เจอ นะครับ ก็พี่ชัยเล่าว่าถ้าเกิดเมื่อวานรถซ่อมเสร็จนะ ผมคงได้กลับมาที่กาญจนบุรีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนนะครับ ก็ อย่างที่ว่าเนาะนะครับการมีน้ำใจเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ ต้องขอบอกว่า นะฮะน้ำใจของ FC น้องต้นข้าวเนี่ยนะครับสุดยอดมากๆผมต้องบอกเลยว่าผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเหมือนกันนะครับ เป็นครั้งแรกนะที่แบบมี FC เนี่ยช่วยแมงกาบี้แบบ เอารถเนี่ย ยกใส่รถ กระบะ นะครับแล้วก็มาส่งผมถึงที่นะครับไกล นะครับจากโคราชปากช่องมาที่ท่าม่วงกาญจนบุรีเนี่ยโอ้โห นานพอสมควรนะครับขี่รถประมาณ4ชั่วโมงเลทประมาณ5ชั่วโมงเพราะรถติดนะครับ ก็ บอก FC ไปแล้วว่ามาไม่ทันน้องต้นข้าวหรอก แต่ให้ FC เนี่ยไปดูช่องอื่นๆที่ เขาไลฟ์สดอยู่นะครับผม เพราะว่าวันนี้ผมไปดูช่องพี่หมูสตาร์วาไรตี้นะโอ้โห คนดูเยอะมากนะครับ 18,000 นะครับ 18,000 นะครับ แต่ว่า ช่องของจ่าออสเนี่ย ขึ้นที่หลังเขา ยอดก็เลยน้อยเหลือหลักร้อยนะครับแล้วก็ ช่องของลุงสมพรนะครับลุงสมพร ผมไปดูตอนนั้นมันประมาณ 400-500 ประมาณนี้มั้งนะครับก็ไม่ถึงพัน แต่ว่าวันนี้เห็น FC คอมเมนต์กันมาว่ามีช่อง YouTube หรือ คนที่ถ่าย หรือทำข่าว เล่ากระแสอะไรเกี่ยวกับน้องต้นข้าวเนี่ยมาถ่ายกันเยอะมาก นะครับเต็มหน้าเวทีเนาะผมก็ไม่รู้เนาะนะครับก็ผมไปไม่ทัน สรุปแล้วก็คือผมทั้งสองงานเลยผมไม่ทันน้องต้นข้าวร้องเพลง เมื่อวานยังทันไลฟ์ เมื่อวานยังทันตอนน้องถ่ายรูปแต่วันนี้ไม่ทันเลยสักอย่าง นะครับ แต่เมื่อวานน่ะใจผมไปถึงบุรีรัมย์แล้ว นะครับมันไกลมากนะ446กิโลมันไกลมากนะครับแต่ว่า ใจผมไปถึงแล้ว นะครับ แล้วก็เมื่อวานที่ผมไลฟ์เดินทางอยู่เนี่ยนะครับ น้องต้นข้าวเองเนี่ยก็ได้พูดถึงแมงกะบี้หน้าเวทีเนี่ยเนาะที่บุรีรัมย์ใช่ไหมเป็นห่วงใช่ไหมครับ ก็ผมเองไปไม่ถึงจริงๆนะอยากไปให้ถึงตอนน้องตอนขึ้นร้องอ่ะแต่มันไม่ทันจริงๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะนะครับ ก็ถือว่า บันทึกเป็นประวัติศาสตร์ก็แล้วกัน ที่แมงกะบี้ขี่มอไซค์ไกลถึง446กิโล ไปถึงบุรีรัมย์จากกาญจนบุรีไปบุรีรัมย์นะครับเพื่อถ่ายน้องต้นข้าวนะครับ ถึงมันจะ ไม่ประสบความสำเร็จในการทันไลฟ์แต่ก็ไม่เป็นไรยังได้ถ่ายรูปยังได้ถ่ายตอนที่ น้องถ่ายรูปกับ FC นะครับ เมื่อวานก็ถือว่าเหนื่อยมากๆนะแต่ใจเราก็สู้ นะครับใจเราก็สู้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อะไรที่เรา พิสูจน์ให้ดูว่าเมื่อวานผมใจเกินร้อยจริงๆ นะครับใจเกินร้อยมากผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าผมทำได้นะ แต่เมื่อวานอ่ะถ้าผมออกเช้าอ่ะมีสิทธิ์ทันแต่ว่าคราวนี้ผมติดงานโหลดคลิปแล้วก็ผมตื่น ผมได้นอนแค่ประมาณ2 ชั่วโมงเองมั้ง2 ชั่วโมงเองนะครับมันก็เลยทำให้ผมน่ะ ร่างกายไม่ไหว นะครับ เมื่อคืนก็ได้นอนประมาณสัก5 ชั่วโมงมั้งก็ดีหน่อยนะครับแต่ว่าคืนนี้ นะครับแมงกะบี้ก็จะ ไม่ตั้งนาฬิกาปลุก นะครับ ก็คือจะ หลับเลยหลับคือตื่นตอนไหนก็คือให้ร่างกายเราแบบนอนได้เต็มที่ นะครับ เสียงโทรศัพท์ก็ปิดหมดให้มันเงียบนะครับเพราะว่าการนอนพักผ่อนเนี่ย คือมันต้องหลับนอนในช่วงเวลาที่เหมาะสมจริงๆนอนดึกมากๆมันก็ไม่ดีนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าน้องต้นข้าวมีงานหรือเปล่าแต่ว่า เท่าที่ FC บอกมาเนี่ยวันที่19นะครับวันที่19น่ะน้องต้นข้าวมีงานที่ โตโยต้า นะครับ เดี๋ยวนะ โตโยต้าราชบุรีเนาะนะครับโตโยต้าราชบุรีนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไง ผมได้คุยกับพี่ชัยนะ พี่ชัยนี่เป็นคนดีมากๆเลยนะทุกคนนะเป็น FC ที่เป็นตัวอย่างที่ดี นะครับ ก็ถ้าเป็นจังหวัดไกลๆเนี่ยพี่ชัยก็จะอาสา พาแมงกะบี้ไปไลฟ์สดไปทำคลิปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีหรือมันไม่ไกลมากเนี่ยผมก็ใช้มอเตอร์ไซค์ขี่ ไปถ่าย นะครับทุกท่าน ตอนนี้ผมก็ จะหลับคาคลิปแล้วนะครับก็นะ โอเคทุกคนนะครับ สำหรับ คลิปนี้เนาะ นะครับพี่ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน หลับฝันดีทุกท่านนะครับบ๊ายบายไม่ไหวแล้ว